สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่แผงทุเรียนเจ๊เพชรนะครับ เขาเป็นลงรับซื้อทุเรียนอยู่ที่ตลาดผลไม้เขาดิน อำเภอแกลงใช่ไหมครับ ตรงนี้เขตอำเภอแกลงระยองหรือเปล่าครับเจ๊ อำเภอแกลงระยองนะครับ แล้วช่วงวันนี้ที่เรามาทำคลิปเนี่ยเป็นวันที่ 16 มิถุนายน ซึ่ง มันเป็นปลายฤดูแล้ว ช่วงนี้นะครับ จะเข้าฤดูฝน พอเข้าฤดูฝนเนี่ย ลูกค้าเขามักจะกลัวว่าทุเรียนจะทานไม่อร่อย จริงๆแล้วทุเรียนในฤดูฝนเนี่ย ทานอร่อยไหมครับ
อร่อย
พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
อร่อยครับ
ไส้มันซึมไหมครับ
ผมก็พูดยากเพราะผมไม่กินทุเรียนเนี่ยสิ
ไม่กินทุเรียนต้องถามคุณกินทุเรียนต้องถามเจ๊ <laughs> ต้องถาม คนที่ตัดมาขาย สวนเจ๊วะครับ ตอนนี้ ที่สวนเป็นไงครับ อยู่ที่แกลงเลยครับ สวนอยู่
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วอันนี้ล็อตสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ปีนี้ราคาเป็นไงบ้าง
ก็ราคาดีชุดหลัง
ราคาที่ชุดหลังแล้วชุดไหนที่ราคาไม่ดีต่ำสุดเท่าไหร่ปีนี้
ต่ำสุดค่ะ95
ราคาต่ำสุด 95 พอมาชุดหลังนี้ขึ้นมาเป็น100เท่าไหร่
150 60 160
160 ตามไซส์เนาะ ถ้าได้ไซส์ตามที่ต้องการของตลาดก็ขึ้นมาเป็น160เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ลงเคยไปขายในลงไหมฮะ
ลง ABC 105
105แต่วันนี้เหลืออยู่กี่กิโลเนี่ยประมาณ ฮะเหลืออยู่กี่กิโลครับ
300 กว่าโลได้ไหมเนี่ย
300 กิโลที่สวนมีทุเรียนกี่ต้นครับ
มันมีอยู่ มันมีทุเรียนเล็กด้วยอะค่ะ
อ๋อ
มันมีหลาย
มีหลายอายุว่างั้นนะ
อายุ
แต่ไอ้ที่ตัดมาเนี่ยมันเป็น รุ่นไหน
150 150 ต้น
150 ต้นอายุ5 ปีกว่าแล้ว
80 ปี
นะ
10 ปีค่ะ
อายุ10 ปี อันนี้จะได้ประมาณสักตันหนึ่งได้ไหม
อันไหนอันเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
เนี่ย อันนี้ไม่ถึงตันครับผม
300
เนี่ยฮะ
ร้อยเลย
ลงทุเรียนเจ๊เพชรนะฮะกำลัง คัดเลือกนะฮะตอนนี้คัดแยกทุเรียน เห็นไหมฮะ ทุเรียนเนี่ยใครเห็นก็เนื้อเหลืองสีทอง ทำคลิปออกทีไรแฟนคลับเยอะทุกที <laughs> ไม่เยอะแต่แฟนคลับอะเยอะญาติด้วย วันนี้มาดูทุเรียนก็คือ มาดูว่า เราจะทานทุเรียนแบบยังไงดีนะครับ โอ้นี่สวยมากเลย อันนี้ทุเรียนของอำเภอแกลงเนาะ อำเภอแกลงเขาบอกทุเรียนเนื้อจะแห้ง ละเอียดหวานอร่อยนะครับ เปลือกบางด้วยไหมเจ๊ นี่มาดูที่เขาเปิดปอกเปลือกไว้นี่เห็นไหมฮะโอ้โหสวยเหลืองอลามเลยครับ ครับ การคัดเลือกทุเรียนเนี่ยเขาดูตรงไหน ความแก่ของมันดูที่อันดับแรกดูที่ปลิง ปลิงพองๆ จากปลิงเสร็จดูที่ ความ ห่างความถี่ของหนามทุเรียนครับ แผงเจ๊สาวเฮียทัศน์จำหน่ายทุเรียนรับประกันคุณภาพนะครับ ที่ตลาดเขาดินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง วันนี้วันที่ 16 มิถุนายนละ ทุเรียนหมดสวนนะครับก็ปลายฤดูกาลนี่ราคาจะสูงนะครับ รับซื้อขายส่งกันอยู่ที่ราคา170 บาท
เอาของเก่งอาจารย์ด้วยไหม
อันนี้ เป็นหมอนทองเกรด
อันนี้หลวมอันนี้หลวม อันนี้หลวมขายได้พรุ่งนี้เลยเนี่ย
AB นะครับเนี่ย
เทเลยค่ะ
เกรดนี้สวยมากเกรด A เกรด A ไม่ใช่เกรด B เลยครับ
อันนี้ลดไม่ได้นะซื้อมา150ซื้อมา150
แผงเจ๊สวยเฮียทัศน์
ซื้อมาพอดีไปดูเนี่ยอันนี้ซื้อมา160ขาย170 บาท
วันนี้วันที่ 16 มิถุนาวันหวยออก แต่ทุเรียนก็กำลังจะหมดสวนนะครับ
แล้วขนาดไม่ปลายยา
ราคาขายส่งอยู่ที่170 บาท เกรด A
150 บาท
นะ
เรียนตอนนี้เนื้อหนึ่งอันนี้รับประกันนานการันตีปากเปลือกทั้งหมดเนื้อเลย ตรงนี้รับประกันหมดเลย เราต้องกลัวเกรดเอเกรดอตกเนี่ยของอตกอยู่ ตลาดปากหัวเนี่ย ปากคอ เจ๊ข้างล่างบนเหมือนกันนะจะโตกว่านี้นิดนึงแต่มันจะถูกกว่านี้10 บาทเพราะว่ามันโตกว่านี้นึงแต่ความแก่เหมือนก็ไม่ได้ เจ๊กระดูเจ๊ เจ๊ดูราคาที่จะซื้อเจ๊จะไม่ได้เชื่อฉันไม่น่าขายราคานี้ได้ซื้อมา160แล้วเนี่ยหลวมแล้วด้วยเรียนไม่ป่ายานะ ตรงนี้ถ้าขายแล้ว
ทุเรียนนี่แก่จัดนะครับเนี่ยดู
ทุเรียนอันนี้น่าจะขายแล้วไม่ติดใจนะเจ๊เริ่มขายแล้วกินมาเลย เปลือกบางเปลือกกำลังดีแล้วเนื้อโคตรเนื้อ เต็มเลยเป๊ะเลย เนื้อสวยมาก
แกขายได้ราคา
โอ้ยเนื้อโคตรดีอ่ะ บอกทั้งหอมทั้งอร่อยอ่ะ
มีกลิ่นด้วยมีกลิ่นหอมเลย
ไม่มี
กลิ่นทุเรียน
เมื่อกี้มีปิงหลุดอยู่หลายหลายลูกนะครับ
สวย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 โคตรสวยอ่ะ ขายราคานี้ถือว่าขายถูกเลยนะ ทุเรียนนี่ไม่ปลายยานะไม่ได้ปลายยานะแต่ไปขายเรื่องต้องไปนะ ไปขาขีดได้เลยตรงไหนก็ได้หยิบมาเลย หยิบมาเหลืองก็เอาไปนะ ไม่
ปกติเขาก็เป็นกันแบบนี้
มารู้แล้ว
จะเหลืองก็ไม่เหลืองก็
ใช่ไม่นะไม่เหลืองไม่ต้องช่าง เหลืองก็เอาไปอย่าให้หัวตอนนี้มัน เหมือนกันลางคนเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะ
โอ้ยสวย
เหลืองเปื้อเรียบปิ๊บ
เออ
กินเนื้อเลยเนื้อขนาดสีสงสัยนั่นเปลือกสงสัยนะ
ต้องผ่าเนื้อชิมถึงจะรู้ว่ามันความหวานกี่เปอร์เซ็นต์
หวานหอมอ่ะ ขนาดลูกสงสัยนะ เหลืองเปื้อ อร่อย นี่ลูกสงสัยนะดูหยิบมาเหลืองเลย เออพอเหลืองขนาดนี้เลยนะ
หนามเยอะนะ
ใช่แต่สวยไหมล่ะแล้วลูก
หนามมันจะเขียวแต่เปอร์เซ็นต์การแก่นี่น่าจะเท่าไหร่เจ๊
ตอนนั้นนะ80ขึ้น
80ขึ้น 80% ขึ้น
สวยแล้วขนาดนี้มองลูกสงสัยนะเราความหวานความเปลือก
สวัสดีครับเป็นไงขายดีไหม กระท้อนห่อกระท้อนปุยฝ้ายเหรอครับ กิโลเท่าไหร่ครับขายส่ง
ขายส่งมี40 30
เหรอ อันนี้กระท้อนของสวนแกลงใช่ไหมที่อำเภอแกลง สละเนินวง
ข้าวมันก็เดินไปเจ็บ
<laughs> โลเท่าไหร่ครับมังคุด
โลเท่าไหร่ลูกชายบอกมาเท่าไหร่
25ครับ
25
เพิ่งมาเลยไม่รู้หรอก
<laughs> สละเนินวง สละสุมาลีเนี่ยวันนี้ โลเท่าไหร่ครับ สุมาลี อันนี้กระดุม
นี่หมอนสุกค่ะ
โลอะไรกระดุม
โลละ100ค่ะ
โลละ100
พวงมณีก็มี
นี่หมอน
หมอนจ้ะ
หมอนสวยแล้วเนี่ยแก่ได้แล้วเนี่ยโอ้
นี่หามอันนี้หล่น3ลูก
เขาเรียก ไอ้เขาเรียกป๊อกแป๊กน้อยยังไงเนาะยอดเรียกลูกยอดลูกยอด
120
120
เธอหล่นนี่
เนี่ยเอามีหล่นด้วย
มีหล่น3ลูก
โอเค กิโลละ130
ไม่อันนั้น120
120
อันนี้เอา100เดียวเนี่ยหล่น
อันนี้100เดียวร้อยทุเรียนหล่นอ่านมาหมอนไอ้กระดุม กระดุมเสร็จก็มาสละ สละเสร็จอ้าวมาเสร็จ หมอนทองสุกกิโลละเท่าไหร่
135
135 135ซื้อปลีกดูเนื้อสีเหลือง
10 โล แล้วเอาไอ้เนี้ย
เนื้อสีเหลือง ซื้อป๊อกแป๊ก โอ้พ่อค้านี่เจ้าของสวนป่ะเนี่ย
ครับสวนด้วยครับ
เหรอ
ซื้อด้วยครับ
นี่รับเข้ามาเหรอ
รับด้วยครับ
เหรอ
ครับ ทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างเลยอันนี้แก่จัดเขาดูยังไงดูแก่ดูยังไง
ดูผิวครับ
ดูที่ผิว
ครับ
นี่ของเรานะแป๊วนี่
นี่ตกลงซื้อแล้วนี่เนี่ยเขากำลังจะตัดปลายเพื่อที่จะ
ให้มันสุกครับ
ป้ายยาให้มันสุก ยานี้เป็นอันตรายต่อคนไหม
ไม่เป็นครับ
โอเคเยี่ยมเลย ป้ายยาเพื่อที่จะให้มันสุกทุกพร้อมกันทุกภู
ครับ
ไม่งั้นทุเรียนเนี่ยถ้าให้ปล่อยสุกตามธรรมชาติเนี่ยมันจะสุกไม่เท่ากันทุกภู
ครับ
ออกไป
แล้วถัดจากเจ้านี้ ก็จะมาดูมังคุด มังคุดกิโลเท่าไหร่ครับมังคุด
25
125ขายซองถุงละ10 โล 125 บาท มังคุดปีนี้ราคาดีเนาะ ใช่ไหม มังคุดนี้ของสวนที่แกลงหรือที่จันทร์
ที่แกลงค่ะ
ที่แกลง จังหวัดระยอง
ลองโลหน่อย
มีกระท้อนโอ้โหน่าทานจัง เห็นแล้วน้ำลายสอเลยเห็นไหม
สองถุง
นั่นน่ะโอ้โหแม่ค้าชอบ
30
ลูกค้าก็ชอบเห็นไหมเห็นน้ำลายหอเลย สอ
120จ้ะสรุป
นี่ครับมีที่นี่มีตลาดผลไม้เขาดิน อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เป็นตลาดผลไม้ ขายส่งจากชาวสวนโดยตรง